พลังของการเลือกความสุขในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ คือสิ่งที่เราเลือกจะรู้สึก โลกที่ไม่เคยหยุดเคลื่อนไหว ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่เราพบเจอ อาจไม่ใช่เสียงนกร้อง หรือลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง แต่มักจะเป็นเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ ข่าวสารที่เต็มไปด้วยวิกฤต สถานการณ์โลกที่ดูจะวุ่นวายยิ่งขึ้นทุกวัน ทั้งภาวะเศรษฐกิจ การเมือง โรคระบาด ภัยพิบัติ หรือแม้กระทั่งปัญหาส่วนตัวที่เราต้องเผชิญซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในโลกที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความทุกข์ เราจะหาความสุขได้อย่างไร และที่สำคัญ เราสามารถเลือกความสุขได้จริงหรือ ความสุขไม่ได้มาจากสิ่งรอบตัวเสมอไป คนส่วนใหญ่มักเชื่อว่าความสุขคือผลลัพธ์ เช่น เมื่อได้เงินเดือนขึ้น เมื่อได้ไปเที่ยว เมื่อมีคนรักที่เข้าใจ หรือเมื่อชีวิตดีพร้อมทุกด้าน แต่ในความเป็นจริง ความสุขไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิต perfect ก่อน เพราะความสุขไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรอให้เกิด แต่มันคือสิ่งที่เราสามารถเลือกที่จะรู้สึกได้ เราอาจเลือกที่จะยิ้ม แม้ในวันที่เหนื่อย เราอาจเลือกที่จะขอบคุณ แม้ในวันที่ไม่มีอะไรใหม่ เราอาจเลือกที่จะมองเห็นดีเล็กๆ ในวันที่เต็มไปด้วยร้ายใหญ่ ๆ นี่ไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่มันคือการใช้พลังภายในของเราควบคุมจิตใจในโลกที่ควบคุมอะไรไม่ค่อยได้เลย ทำไมเราต้องเลือกความสุข หนึ่ง เพราะความสุขไม่ใช่ผลลัพธ์ แต่คือทัศนคติ สองคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน หนึ่งคนทุกข์ อีกคนยิ้มได้ ความต่างไม่ใช่เพราะชีวิตไม่เหมือนกัน แต่เพราะวิธีคิดไม่เหมือนกัน สอง เพราะความสุขทำให้เรามีแรงในการใช้ชีวิต คนที่ใจเบา แม้เจองานหนักก็ยังไปต่อได้ คนที่มองโลกในแง่ดี แม้เจออุปสรรคก็ยังหาทางรอดได้ ความสุขไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ แต่มันส่งผลต่อพลังงานทั้งชีวิต สาม เพราะไม่มีใครสร้างความสุขให้เราได้ตลอด ต่อให้คนรอบตัวพยายามให้กำลังใจ หรือโลกภายนอกดูดีแค่ไหน ถ้าเราไม่เลือกจะเปิดใจรับความสุข มันก็ไม่มีวันเกิดขึ้นจริง วิธีเลือกความสุขในโลกวุ่นวาย หนึ่ง ฝึกโฟกัสสิ่งที่ควบคุมได้ เราเปลี่ยนรัฐบาลไม่ได้ในวันนี้ เราหยุดข่าวร้ายไม่ได้ แต่เราควบคุมความคิดและพฤติกรรมของเราได้ เช่น เลือกไม่เสพข่าวมากเกินไป เลือกพักใจจากโซเชียล เลือกสนใจสิ่งที่ทำให้ใจเรานิ่ง สอง. ขอบคุณในสิ่งเล็กๆ ที่ยังมีอยู่ เริ่มต้นวันด้วยการนึกถึง สาม สิ่งที่เราขอบคุณ อาจเป็นลมหายใจ อาหารเช้าง่ายๆ หรือคนข้างๆ ที่ยังอยู่ สิ่งเหล่านี้จะค่อยๆ หล่อเลี้ยงใจให้รู้สึกว่าชีวิตเรายังมีค่า สาม. ให้เวลากับตัวเองอย่างแท้จริง หยุดตอบสนองทุกอย่างทันที ปิดโทรศัพท์บ้าง ออกไปเดินคนเดียวบ้าง ฟังเสียงของใจตัวเอง มันจะบอกเราว่าเราต้องการอะไร สี่. อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น หยุดพะวงกับอดีตที่เปลี่ยนไม่ได้ หยุดกลัวอนาคตที่ยังไม่มาถึง อยู่กับลมหายใจ อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า นี่แหละคือพื้นที่ปลอดภัยของความสุขที่แท้จริง ความสุขไม่ใช่ความ perfect หลายคนเข้าใจผิดว่า ความสุขต้องมาจากชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่จริงๆ แล้ว ความสุขที่แท้จริง มักเกิดขึ้นในช่วงเวลาธรรมดา ในคำพูดง่ายๆ จากใครบางคน ในแสงแดดอุ่นๆ ยามบ่าย หรือแม้กระทั่งในรอยยิ้มของตัวเราเอง ความสุขคือทางเลือก ไม่ใช่เงื่อนไข แม้โลกภายนอกจะเต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความไม่แน่นอน และสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่เรายังสามารถเป็นผู้เลือกความรู้สึกของตัวเองได้เสมอ เลือกที่จะมองโลกด้วยความเมตตา เลือกที่จะไม่ปล่อยให้ข่าวร้ายกัดกินใจ เลือกที่จะใช้ชีวิตในแบบที่หัวใจเราต้องการ และที่สำคัญที่สุด เลือกที่จะไม่รอความสุขจากใคร ฝากไว้ให้คิด อย่าปล่อยให้โลกวุ่นวาย มาพรากความสงบในใจคุณ ถ้าคุณยังเลือกได้ จงเลือกความสุขในทุกวัน แม้มันจะเป็นวันธรรมดา เพราะเมื่อใจเรานิ่ง โลกก็ไม่สามารถทำให้เราหลุดจากความสงบภายในได้อีกต่อไป
ขอบคุณมาก ๆ สำหรับการรับฟังจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ